สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวแกะกล่อง มือถือราคาประหยัดนะครับ เป็นโปรโมชั่นของ AIS นะครับ ชื่อรุ่น AIS Super Smart Plus Gen 2 นะครับ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจที่มากับซิมเติมเงิน One Two Call ด้วยนะครับ ก็ราคา ที่ AIS ประกาศอยู่ในหน้าเว็บไซต์ประมาณ 1,890 นะครับแต่ถ้าใน Shopee เนี่ยผมเห็นมีขายอยู่ประมาณ 1,500 หรือต่ำกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ ตัว ราคาเนี่ย เป็นราคาที่ไม่มีการ ไม่ต้องบังคับติดรายเดือนนะครับ เพราะว่ามันเป็นซิม One to Call นะครับ เป็นเติมเงินเลย แล้วก็ ซึ่งในเนี้ยมันมีแพ็กเกจเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วด้วย 500 กิกนะครับ ประมาณ 10 เดือนเดือนละ 50 กิกนะครับ ซึ่ง ตัวซิมนี่ บังคับใช้กับรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาซิมนี้ไปใช้กับ เครื่องอื่นเนี่ยโปรตรงเนี้ยก็จะไม่ได้นะครับ มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ก็สเปคหน้ากล่องก็จะมีเขียนว่า กล้อง8บวก2นะครับ8ล้านกับบวก2ล้าน Dual Camera นะครับ มี Face Unlock นะครับ ก็จอเป็นขนาด 5.5 นะครับ ตัวนี้เขียนว่าเป็น Full View Display แล้วก็ RAM 16 กิก ROM ไม่ใช่ ROM 16 กิก RAM 1 กิกนะครับ มีระบบ VoLTE HD Phone ก็คือโทรผ่านระบบ 4G นะครับ นี่ก็มีเขียนสเปค CPU เป็น Quad Core 1.4 GHz แบต 2,500 นะครับ มิลลิแอมแล้วก็มี Android รุ่น 9 นะครับ เป็น Android 9 Go Edition นะครับ ก็คือจะเป็น Android ในระบบที่ ทำให้ไม่กินสเปคเครื่องนะครับ โดยที่ RAM 1 กิกก็ยังเล่นแอปได้ทั่วไปนะครับ ตัวนี้มี front camera อยู่ 5 ล้าน แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกมาพร้อมกับซิม เน็ตมาราธอน นะครับ เดี๋ยวมาลองดูข้างในกัน ดูตัวเครื่องกันครับ แกะกล่องออกมา จะมี ตัวเครื่องนะครับ นี่ขนาด ก็ พอดีมือนะครับ มีคุณสมบัติของตัวเครื่องอย่างที่บอก แล้วก็ มีแบตเตอรี่ นะครับ มีเคสด้วยนะครับนี้มาพร้อมเคส เป็นยางนิ่มๆ ครับ เคส นี่ มีที่ชาร์จ เป็นชาร์จแบบธรรมดานะไม่ได้ชาร์จไว มีหูฟัง แล้วก็ สายชาร์จ นะครับ คืออุปกรณ์เนี่ยพร้อมใช้เลยนะครับ นี่ ตามนี้นะครับ ก็มีคู่มือมานะครับเป็นภาษาไทย วิธีการใส่แบตใส่ซิมอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันครับ เราลอก อันนี้ออก ตัวนี้ จะเป็นแบบ สีออกทองดำ นะครับ แล้วก็ เริ่มหน้าจอออก นี่ครับ เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่อง ก็อันนี้เป็นหน้าตา ของตัว เริ่มต้นนะครับ จะเป็น Screen Saver ของเป็น Wallpaper ของตัว AIS แล้วก็เวลาใช้แอปเนี่ยให้ปัดขึ้น นี่นะครับ ก็จะมีแอปมาครับ แล้วก็ อย่างตัวที่โหลดไว้แล้วเนี่ย อย่าง YouTube ก็จะเป็น YouTube Version Go นะครับ แล้วก็ Google เนี่ยทั้งหมด Service เนี่ยจะเป็น Go หมดเลย ครับ มี Play Store ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาลองดูในส่วนของพื้นที่ที่มันเหลือใช้งานได้นะครับ ตัวเนี้ย ถ้า เริ่มต้นการใช้งานเลยเนี่ยครับ จะเห็นว่า 16 ROM 16 กิกเนี่ยใช้ไปแล้ว 4.13 นะครับ เท่ากับเหลืออยู่ประมาณ 12 11 กว่าเกือบ 12 กิกนะครับสำหรับ การลงแอป แล้วก็การจัดเก็บ ข้อมูลรูปถ่ายนะครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆก็รองรับตัว รองรับ micro SD เพิ่มได้นะครับ แล้วก็อาจจะหาซื้อที่ไม่ต้องแพงมาก 32 กิกมาใส่ เพื่อเพิ่มความจุให้ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยน wallpaper ดูนะครับ ดูว่า แบบ สดใสหน่อยได้ไหม ดูจอดูความสวยของจอนะครับ นี่นะครับ ลองเป็นรูปวิว นี่ลองใช้รูปนี้ดูนะครับ ครับ คุณภาพจอ ถือว่าโอเคนะครับ ถึงจะไม่ใช่จอ Full HD นะครับ แต่ว่าสีสัน มุมมองของจอเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้กว้างมากนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับมืดมองไม่เห็นเลย นะครับ ถือว่าดีมากขึ้นเทียบกับสมัยก่อน ครับ ครับ เดี๋ยวมาลองดูความลื่นไหลของการเล่น อินเทอร์เน็ตนะครับ ลองดูที่ หน้าพันทิป นะครับ อันนี้ต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ Wi-Fi ตัวนี้รองรับ แค่ 2.4 นะครับ ไม่รองรับ 5 กิกนะครับ ลอง เลือกดู นะครับนะดูการโหลดหน้าของเขา การเลื่อนฟีดนะครับ ก็จะมี อาการรอนะครับ เพราะว่าแรม1กิกอาจจะมีอาการรอหน้า การโหลดหน้าอยู่นะครับ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปใช้ได้ครับ กด เลื่อนดูได้ปกติ ครับอย่างเช่น นะครับ มันก็ขึ้น เนี่ยรูป ก็ขึ้นอยู่นะครับ ไม่ได้ช้ามากนะครับ ก็โอเคอยู่เลย นะครับ เดี๋ยวลองไป ที่หน้าอื่นมั่ง ของสนุกนะครับ ลองดู นะครับ ตรงนี้ก็จะมีรูปเยอะเนี่ยมีการโหลด มีหน้าที่ต้องรอโหลด นะครับ แต่พอโหลดพักหนึ่งก็มา ครับ ลองเลื่อนเร็วๆ นะครับ หน้าโหลดแอปนะครับ เนี่ยมันจะมีความการรอโหลดหน้าอยู่นะครับ นิดหนึ่งนะครับ ลองดูที่ YouTube นะครับ ลองเลื่อน อันนี้ลงตัว YouTube ปกติไว้นะครับ เนี่ยคือ YouTube มันจะโหลดค่อนข้างช้าหน่อย นะครับ ก็เล่นได้ครับ สมมติลองจะดูคลิป
Hello there, I'm Jack. I'm Dan. We're the Sloppy Dice. Dan, what would you say is the most interesting
ใน YouTube นะครับ ก็ เลือกความละเอียดได้สูงสุดที่ 480p นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ดูดีนะครับ ดูชัดโอเคอยู่แล้ว ส่วน เมนูกล้องนะครับ นี่ก็จะมี option อยู่บ้างนะครับ เช่น เปิด HDR นะครับ หรือว่าการใช้ หลังเบลอนะครับ คือเพราะตัวนี้เนี่ยมีเลนส์ จะเป็นเลนส์ กล้องหลัก แล้วก็จะมีตัว depth of field นะครับ ไม่มีเลนส์มุมกว้างอะไร ก็คือมีกล้องเดียว แล้วก็ เปิดปิดตัว เบลอตรงนี้ได้ นะครับ ก็มีโหมด Beauty นะครับ เปิดปิด เปิดปิดปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมาปรับได้ มีหน้าเนียน สดใสขยาย หน้าสลิมนะครับ ก็ถ้าไม่เอาก็เอาออก นะครับ มีแฟลช นะครับ ออโต้กับเปิดแล้วก็ปิด นะครับ ลูกเล่นของกล้องเนี่ย เราปัดไปทางนี้ จะเป็นฟังก์ชันของ กล้องนะครับ มี พาโนรามา QR Code มีถ่ายภาพ Night Mode นะครับ แล้วก็วิดีโอเหมือนกัน ตัวนี้วิดีโอเนี่ยถ่ายได้ ดูกัน ที่ความละเอียด 180p นะครับ คิดว่าน่าจะ ได้ที่ 30 เฟรม ไม่ได้เขียนเฟรมไว้ แต่คิดว่าน่าจะได้ที่ 30 เฟรม per sec นะครับ ตัววิดีโอก็จะมี option เหมือนกัน มีถ่าย slow ถ่าย อาจจะเป็น time lapse นะครับ โอเคครับ ก็หมดแล้วครับสำหรับ รีวิว ตัวนี้นะครับ AIS Super Smart Gen 2 นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยงบจำกัดเลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างถูกแต่ว่าใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีโปรเน็ตมาด้วยนะครับ ก็คือ เราก็ประหยัดค่าเน็ตได้อีกนะครับ แต่ค่าโทรก็ต้องไปเติมเงิน โทรเองต่างหากนะครับ แต่ค่าเน็ตเนี่ยเล่นได้เลย 50 กิกต่อเดือน ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ